ป๊าด
ป๊าด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิพากันมาเข้าป่านะคะ มาเป็นจิตอาสาในการพรวนดินนะคะ พรวนดินให้กกไม้นะคะ พรวนดินให้กกไม้ ก้อนหินนะคะ มาพรวนดินให้กกไม้และก้อนหิน นี่ก็คืออาวุธของครูอ้อมและคณะนะจ๊ะ นี่ นายกสิ เอาเสียม บู๊ย บัดนี้มีฮอดเสียม มีฮอดซ้อน มีฮอดทัพพี
อาวุธครบมือนะคะเนี่ย อาวุธ
อาวุธครบมือเลย นี่ เพิ่นคือกรีด เพิ่นคือกรีด เพิ่นกรีด เพิ่นกรีด ทำไมเขากรีด เราเห็นแล้ว โอ้ย ถามว่าของได้ไปบ่ค่ะ พวกว่าท่านใด ว่าท่านใดจะใครอยู่ บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้องจ้า ดอกแรกก็ออกมาแล้ว นั่นสิ นี่ความพอเลยพี่น้อง นี่ประวัติศาสตร์แม่นเห็ดบ่ล่ะ พอเห็นแล้วค่ะพี่น้องจ๋า อยู่ใส่ มีต้นเล็กๆด้วย นี่ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวน้ำเปิ้นอยู่เด้อ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว นี่พรวนดินต่อ ได้ดอกนึงแล้ว ไหนอีก ไหนอีก เราไม่กล้าพรวนนะคะ เราเอามือหาไปเลย นี่ ตื่นเต้น ตื่นเต้น มันจะต้องมีอีกสิ มีอีกไหม นี่ ใช่ไหม อันนี้น่าจะแก่แล้ว โอ้ นี่เห็นอยู่ นี่ไงพี่น้อง นี่เด้พี่น้อง นี่เด้พี่น้อง นี่ ว้าว นี่ได้อีกแล้ว ความได้อีกแล้วพี่น้อง บ่ดังบ่ได้ เดี๋ยวก็จะได้ยิน นี่มาอีกแล้ว จุดนี้ความได้ จุดนี้ความได้อยู่ นี่มาแล้ว ความได้แล้วเด้อ ว้าว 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 กว่าจะได้มาก็พรวนดินปลูกหญ้าปลูกผักได้เลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เออ อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่ค่ะ
ป๊า เพิ่นเอิ้นมาพักว่าหั่น ทำเป็นนั่งซื่อ มาเด้อ มาเด้อ สิเคลียร์ให้เบิ่งนี่ ป๊าด
ป๊าด เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
สิตีเด้อ สิตีเด้อนี่นะ โอ้ย เอาเด้อนี่
เดี๋ยว
นั่น
ป๊าด มาหลายคักแท้พุ้น เอาเคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
เออ เว้ย เว้ย
ป๊าด
เดี๋ยวซูมก่อน
จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
หรือเจ็ด เจ็ดดอก
หนึ่ง สอง ป๊าด
โอ้ย โอ้ย
นั่นอีกแล้ว ห่วย คือหมานแต่บาดนี่ เอา ว้าว เอา
ใส่กัน
เบิ่ง ปืดแล้วปืดอีก ปืด ปาด ปาด ปาด
แปด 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 เด้อ
โอ้ย เป็นหยัง
โอ้
เดี๋ยวเอาภาพนี้ก่อนเด้อ
หลายคัก เอ้า บ่ต้องไปไสละมื้อนี้ เฮานั่งอยู่นี่ล่ะ
โอ้ย เจอแล้วนะ เจอแล้วนะ ไอ้เจ้าเลยนะ โอ้ย อยู่ไหว
อยู่ไหวไหม
เออ มาแม่ มาแม่
เอาไว้มาได้ตอนนั้น
พ่อแม่พี่น้อง ครบช้าไปหนึ่งก้าวนะ ครบนะ โอ้ ซ่อน โอ้ เจ็บ
อ้อมกำลังสิย่างมาแหม่
บ่ได้ดอก บ่ได้ดอก
เอ้ย หนูกำลังสิย่างมาอยู่เนี่ย
คุณน่ะ ปาด ปาด ปาด
เอานั่นแหละครับพี่
โอ้ย สิเหี่ยแต่อยู่นี่ละเออ
บ่ไป
เดี๋ยวปาดอีกคนนะ โอ้ มันบ่ไปใส่ตัวนี้ ป้าด อยู่หม่องนี้ได้ 7-8 เมตรพุ้นน่ะ
น้อยๆ น้อย
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันกำลังเกิดนี่
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
โอ้ย อันนี้มันน้อยๆ อ่ะ น้อยๆ ออกมาแล้วเอาบ่
ใส่
แม่
อู้ มันกำลังสิเกิดอยู่บักหลายหนึ่งแม่ หม่องนี้แม่
เอา บ่แม่น อันนี้มันไข่ อันนี้มันไข่ขี้เกียจ อย่าว่าเป็นเห็ดวะนี่แหม มันไข่อิหยังขี้กะปอมเด้อ
อ๋อ จังได๋จังสิไปพ้อแบบนี้อีกนี่
นี่ไหลลงไปนี่แม่
งูอิหยังล่ะ
โอ้ย พวกนี้ นี่ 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 บ่แม่น มันมีหน่อยๆ หลายอยู่นี่ เดี๋ยวมา มา ก็ได้ยินเสียงกรี๊ด เจ้ากรี๊ดดังเกินไป ก็กลัวบ่ขี้รั่ว น่าขี้ก็เด้อ เป็นการกรี๊ดเห็นไหม จะทำให้คนเขาตื่นตัวตื่นมาเลย ว่าซั่นนะ แม่น มันสิไหลไปหั่นละ ทฤษฎีของมัน มันสิไหลไปนำน้ำ แม่น เฮาอย่าเว้าดัง เพิ่นสิได้ยิน สิโอ้ย มันคือเป็นบักหินล่ะ ม่วนค่ะ มื้อนี้มาม่วนๆ คนมาปาน <laughs> เบิ่งหมอลำเด้อพี่น้อง
แล้ว
เอ้า
เห็นแม่ก็คือจังเซียนเด้
เออ
มันตั้งใจมันเฮ็ดหอมจ้า
มันเป็นจังซั่นล่ะ ว่าซิ
เห็นแม่มันเฮ็ดหอมจ้า
เห็ดคือยังส่งอันเคยเป็นมาแต่ก่อนเด้อเนี่ย
มื้อนี้น้ำหนักสิลดประมาณ 2 กิโลคิดว่า
บ่ เฮาย่างได้หลายโล
ไขมันละลาย
อันนี้บรรยากาศในการหาเห็ดเผาะนะ เห็ดเผาะ ปานเพิ่นมาเบิ่งอันมาเอาบุญพุ้นนะ จิตอาสาผู้นี้แหมค่ะ วันเสาร์คนสิหลายแน่ เพิ่นมาซอยกันพรวนดินให้กกไม้ เสียหญ้า พุ้นนะ